สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทุบกระปุกน้อนหมูตัวน้อยตัวนี้ เราหยอดมาตั้งแต่ตอนลอยกระทงปี สองพันสิบเก้า นะครับ ถ้ารวมปี สองพันสิบเก้า ถึงตอนนี้ก็ปีกว่าแล้วนะครับ ที่เราหยอดไป ผมหยอดทุกวันเลยนะครับ นี่ นะ เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นเกมกันด้วยนะครับ และจะมีอุปกรณ์ช่วยทั้งหมด ห้า ชิ้นนะครับ หมายเลขหนึ่งก็คือ ค้อน พลาสติก นะครับ หมายเลขสองก็คือค้อนใหญ่อันนี้นะครับ หมายเลขสามก็คือไม้เกาหลังนะครับ หมายเลขสี่ก็คือกรรไกรนะครับ หมายเลขห้าก็คือไม้ปิงปองนะครับ เราจะเริ่มสุ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเขย่าก่อน เป็นอะไรอะ หมายเลขหนึ่ง ค้อนพลาสติก อันนี้ ทุบเลยนะครับ อุ้ย ไม่รู้แล้วอะ ดูดิ ดูสิ แล้วก็จะ ย้ำแต่จุดนี้
ทุบกี่ครั้งล่ะ ทุบไปเลยใช่ไหมเนี่ย
อือฮึ ไม่รู้แล้ว งัดหนึ่งสองสาม โอ้ โอ้ โอเคต่อไป อุปกรณ์ชิ้นต่อไป อุปกรณ์ชิ้นนี้ก็ร้ายแรงเหมือนกันนะ อย่าให้ได้ไม้เกาหลังก็พอ เบอร์สี่กรรไกร ได้กรรไกร อืม โอเค เบาๆ โอเค น่าจะไม่ไหวแล้วนะครับปะเปลี่ยน โอเค ขยับ จับ เอาส่งพลังอ่ะ ก่อน ชวิง คนแล้วก็จะใช้ค้อนทุบตรงนี้ รูเวิร์บโบรูเดิม เราจะให้ทุกคนนับหนึ่ง สอง สาม Oh my gosh ให้ดูกัน โอ้ เดี๋ยวจะ
โอ้ตังค์เยอะเลยนะ
โอ้
ใครช่วยหยอดเนี่ย โอ้
เราจะตรงนี้ ตรงนี้ เนี่ยบริเวณนี้ โอเคเราไปอุปกรณ์ชิ้นต่อไปก่อนที่ มันจะ ไม่เหลือชิ้นดี ชิ้นนี้ไหน ห้า ห้าพี่พร โอเค ทุบเลย เฮ้ยเงินทะลัก หมายเลขสุดท้าย
มาทำอะไรมาเกาหลังเหรอ มาปอบมาปอบขวัญหมู
เออมา มาปอบหมู โอ้ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร โอ้โหพี่ มันนอนออกมาแล้ว
เออ
อุ้ย นี่ค่ะโอ้ อุ้ย
คิดว่าเท่าไหร่
ดูดิ
ใครหยอด
อุ้ยเป็นพัน ดูดิ โอ้
หยอดมากี่ปี
หนึ่งปีกว่า
ปีกว่าหยอดคนเดียวเลยเหรอครับ
<laughs> เอิมก็ ก็ผมนะก็ไม่หยอดคนเดียว ไม่หยอดคนเดียวอุ้ย
มาอีกแล้ว
โอเคเราจะแหวกออกมาแล้ว ไอ้ยะ โอ้หล่นหล่นหล่น ขอให้เพื่อนๆช่วยเรานะครับคิดว่าได้เท่าไหร่มาคอมเมนต์เลยนะ เมื่อกี้นับได้เท่าไหร่แล้ว <laughs> นี่คือช่วงเงินล้าน มันอันตรายมากเลยนะแบงค์ขึ้นลาเราไปดูใน ติ๊กต็อก มา แบบน่ากลัวจริงๆน่ากลัวมาก
โอเค
<laughs> มันเหมือนหน้ากากของใครรู้ไหม เหมือนหน้ากากของคุณโอโรโคดากิซากอนจิในดาบพิฆาตอสูรนะ ขึ้นรูปตรงนี้ ปิ้ว แต่ หน้ากากของโอโรโคดากิคงไม่ใหญ่เท่านี้ มันใหญ่มากเลย เหมือนเป็นโจรเลยตอนนี้
ฮะ อะไรนะ
<laughs> เหมือนเป็นโจรเลย
โจรใช่โจรมาขโมยทุบกระปุกออมสิน
รูปกระปุกออมสิน
ระวังมือโดนบาท
ใช่
โดนห้าบาท โดนสิบบาทด้วย มันมีดำๆอยู่นะ เห็นไหม
เอาไปทำอะไรดีเนี่ย